ที่จังหวัดพังงานะคะ ชาวพังงาเขาได้มีการนำเต่าแดงกว่า ห้าร้อย ตัวค่ะ มาถวายให้กับเอ่อเป็นเจ้าแม่ม่าจ้อโป๋นะคะ เป็นการสืบสานประเพณีแห่แก้วไหว้เต่าค่ะ ที่ศาลเจ้าแม่ม่าจ้อโป๋ค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะ โดยชาวไทยเชื้อสายจีนต่างก็นำเต่าสีแดงทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มารวมกันกว่า ห้าร้อย ตัว มาถวายให้กับองค์เจ้าแม่ม่าจ้อโป๋ในงานประเพณีห่อแก้วแห่แก้วไหว้เต่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชาวพังงาค่ะได้มีการปฏิบัติเรื่องนี้นะคะ สืบต่อกันมาอย่างช้านาน จนกลายมาเป็นประเพณีประจำปีที่จะมีลักษณะไม่เหมือนใคร นับว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ซึ่งทางศาลเจ้าเองเขาจะมีการจัดงานนี้ในช่วงหลังจากเทศกาลตรุษจีนของทุกปีค่ะ โดยการนำแก้วหรือว่าเสลี่ยงนะคะ ออกมาโชว์ให้กับประชาชนได้ชม กิจกรรมภายในงานก็จะมีพิธีกรรมทางพระจีน จากม้าทรงของเทพเจ้าจีนต่างๆค่ะ ซึ่งผู้ชมนะคะสามารถไปร่วมกันตั้งแต่ที่ผ่านมาค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ